อริ อี พี ยี่สิบ อ่า ที่นี่โรงพยาบาลสินะ กลิ่นยาที่ชวนให้ไม่ชอบ ทำให้ผมไม่อยากอยู่ในโรงพยาบาลนานนัก ผมเลยค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพที่เห็นครั้งแรก คือเพดานห้องสีขาว และ ไอ้ไนท์ที่นอนฟุบหน้าลงกับเตียงข้างๆผม นี่มันนั่งเฝ้าผมตลอดเลยเหรอ พอคิดแบบนั้นก็ทำให้ผมยกมือขึ้นมาลูบกลุ่มผมดำสนิทช้าๆ พลางยกยิ้มให้มันบางๆ ถึงคนที่นอนหลับอยู่จะไม่รู้สึกอะไรก็เถอะนะ แต่ผมก็อยากยิ้มอยู่ดี อืม ไอ้ไนท์คางต่ำในลำคออย่างรำคาญ ก่อนมันจะขยับใบหน้าหันมามองผมช้าๆ ตื่นแล้วเหรอ มันถามผมพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ที่มันไม่เคยยิ้มให้ผมมาก่อน อืม กูตื่นแล้ว ผมยิ้มอ่อนโยนแบบเดียวกับมันเช่นกัน และตอบคำถามมัน ผมอยากมีนาฬิกาหยุดเวลาไว้แค่ตรงนี้ มีแค่ไอ้ไนท์กับผม และลูก ลูก เมื่อภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเริ่มไหลเข้ามาในสมอง น้ำตาผมก็พลันไหลอาบสองแก้มทันที ไอ้ไนท์ ลูก ลูกเราล่ะ ลูกเราไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> ผมเขย่าแขนไอ้ไนท์อย่างแรง พร้อมถามมันทั้งน้ำตา ขอร้อง ขอให้มันตอบว่าลูกปลอดภัยดีด้วย ไอ้ไนท์ยกมือหนาขึ้นมาลูบหัวผมเบาๆ ไม่ต้องเป็นห่วง ไอ้วีบอกว่ายาที่พวกมันฉีดให้มึงไม่แค่ยาบำรุง แต่ที่มึงปวดท้องเพราะความเครียด ตอนนี้ลูกของเราปลอดภัยดี ผมยกยิ้มทันทีที่มันพูดจบ ผมไม่เคยคิดเลย ว่าผมจะมีความสุขขนาดนี้ ที่รู้ว่าลูกปลอดภัยดี ผมก้มลงมองหน้าท้องตัวเองที่เริ่มนูนขึ้นนิดหน่อย ก่อนจะยกมือลูบหน้าท้องเบาๆอย่างปลอบโยน โล่งอกไปที พ่อคิดว่าต้องเสียหนูไปแล้วนะ ผมบอกลูกที่อยู่ในท้อง ถึงจะไม่รู้ว่าลูกจะได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่า แต่ผมรู้ว่าลูกต้องสัมผัสได้ถึงความรักของผม ผ่านฝ่ามือเบาๆ มึงน่ะเรียกแทนตัวเองผิดแล้ว อย่างมึงต้องเรียกแทนตัวเองว่าแม่ ส่วนกูน่ะคือพ่อ พอไอ้นายพูดจบ หน้าผมก็เริ่มแดงขึ้นทันที บ้านะ นี่ผมอายเพราะคำพูดของไอ้นายเนี่ยนะ ใคร ใครอยากให้มึงเป็นพ่อของลูกกู พูดไปก็หน้าแดงไป ผม ผมชักเริ่มเกลียดตัวเองแล้วสิ ฮึ หรือมึงอยากลองทบทวนความจำของเราสักหน่อยไหม ของมันลองกันได้นะ ไอ้นายถามผมเสียงกวน พลางทำหน้าตาเจ้าเล่ห์แบบสื่อความหมาย พ่อมึงสิ ด้วยความหมั่นไส้ผมเลยด่ามันไปซะเลย แต่ไนท์ก็เสือกขยับหน้าเข้ามาใกล้ แล้วขโมยหอมแก้มผมไปฟอดใหญ่ ส่วนผมที่ตกใจก็ยกมือขึ้นมากุมข้างแก้มที่มันหอม ไอ้ ผมอยากจะด่ามันนะ แต่หาคำด่ามันไม่เจอ และแถมตอนนี้หน้าผมก็ร้อนมากด้วย เหมือนคนเป็นไข้หนักยังไงอย่างนั้น เขินกูเหรอ ไอ้นายถามพร้อมยิ้มขำ ผมเม้มริมฝีปากแน่นไม่ตอบคำถามมัน แล้วยกผ้ามาคลุมตัวจนมิด ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูเรียกให้ผมกับไอ้ไนท์หันไปสนใจบุคคลมาใหม่ คุณหมอที่เป็นเพื่อนไอ้ไนท์เปิดประตูเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม อาการเป็นไงบ้างครับ คุณหมอเพื่อนไอ้ไนท์ถามด้วยเสียงนุ่มนวลแบบฉบับของหมอ ไม่รู้สึกปวดท้องแล้วครับ ผมตอบรับอย่างสุภาพพลางยิ้มบางๆให้คุณหมอหนุ่ม แฮม กูยังอยู่ตรงนี้นะ จู่ๆไอ้ไนท์ก็ไอขัดขึ้นมาซะงั้น ผมขมวดคิ้วอย่างงงๆกับท่าทางของมัน <laughs> มึงไม่ต้องห่วงขนาดนั้นก็ได้ กูไม่สนใจเมียเพื่อนมึงแล้ว กูไม่สนใจเมียเพื่อนอยู่แล้ว คุณหมอพูดติดตลกแล้วส่ายหน้านิดๆให้ไนท์ ผมมองหน้าหมอสลับกับมองหน้าไอ้ไนท์ สงสัยพอเพิ่งตื่นผมเลยยังงงๆอยู่เลย ไม่ได้หรอก เมียกู กูก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา พอมันพูดกับคุณหมอจบ ไอ้ไนท์ก็หันมายกคิ้วกวนๆให้ผม ไอ้สัส ทำไมวันนี้มันชอบพูดอะไรแปลกๆวะ ผมไม่ชินกับท่าทางนี้ของมันเลย ผมได้แต่คิดในใจ ถ้างั้น ฉันไม่กวนแล้ว หมอไปก่อนนะครับ ผมพยักหน้าให้คุณหมอแค่นั้น แล้วคุณหมอก็เดินออกจากห้องไป แต่ในระหว่างที่คุณหมอกำลังเดินออกจากห้อง พวกไอ้พัดก็เดินเข้ามาพอดี ผมแอบเห็นนะ ว่าคุณหมอเพื่อนไอ้ไนท์มองไอ้พาร์ทด้วยสายตาแปลกๆ ส่วนไอ้พาร์ทก็มองด้วยสายตาไม่สบอารมณ์นัก ก่อนจะหันมาทางผม เป็นไงบ้างวะมึง ไอ้บีเดินเข้ามาถามผม โดยไม่สนใจคนที่นั่งอยู่ข้างเลย ทำเหมือนกับมันเป็นแค่อากาศธาตุ กูไม่เป็นอะไร แต่ขอบใจพวกมึงมากนะที่เป็นห่วง ผมมีเพื่อนที่ดีจริงๆ ไม่ว่าจะตอนไหน พวกมันก็เป็นห่วงผมเสมอ ที่พวกกูเป็นห่วง เพราะกลัวไม่มีใครให้กวนตีนหรอก จะไปกวนตีนไอ้พาร์ท แม่งก็ไม่สนุกเหมือนกวนตีนมึง ฮึ ไอ้คิมเพื่อนเชี่ย ผมก็อุตส่าห์ดีใจ แม่งเสือกมากวนตีนผมอีก เอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อน กูไม่ขัดศรัทธามึงอยู่แล้ว ผมบอกไอ้คินอย่างเอื่อมๆ พลางทำหน้าเซ็งจิตใส่มัน แล้วด่าเหน็บมันไปในคำพูดด้วย แล้วหลานกูเป็นไงบ้างวะ ไอ้พาร์ทถามขึ้นมาบ้างหลังจากยืนเงียบอยู่นาน ปลอดภัยดี แต่คนที่ตอบคำถามไอ้พาร์ทกลับเป็นไอ้ไนท์ มันตอบแบบหน้านิ่งๆ เสียงนิ่งๆ กูถามเพื่อนกู หมาอย่าเสือก ไอ้พาร์ทพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด แต่ก็พยายามกดอารมณ์ให้ต่ำลง เพราะที่นี่คือโรงพยาบาล มันเลยไม่อยากมีเรื่อง กูแค่ตอบแทนเมียกู ไอ้ไนท์ก็ยังคงกวนตีนไอ้พาร์ทต่อ ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันสองคนทำไมถึงไม่ถูกกัน ทั้งๆที่คนมีเรื่องกับไอ้ไนท์คือผมไม่ใช่พาร์ท เออ เดี๋ยวพวกกูกลับก่อนนะไอ้รีเจน อยู่นาน เดี๋ยวมันกัดกัน ว่าเสร็จไอ้คิงก็ลากไอ้พาร์ทออกจากห้องไป งั้นกูไปก่อนนะเว้ย หายเร็วๆนะ กูไม่มีเพื่อนเกรียน ผมพยักหน้าเอออไปกับมัน แล้วไอ้บีก็เปิดประตูตามไอ้พัดและไอ้คินออกไป พอพวกเพื่อนผมออกไปกันหมด ผมก็หันมามองหน้าไอ้ไนท์ทันที มึงเป็นอะไรกับเพื่อนกูมากป่ะวะ เห็นไม่ชอบหน้ามันตั้งนานละ พวกมึงเคยไปมีเรื่องกันตอนไหน ผมถามพลางจ้องหน้ามันอย่างต้องการคำตอบ ไอ้ไนท์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะตอบคำถามผม กูแค่ไม่ชอบที่มันเข้าใกล้มึง และกูก็ไม่ชอบให้ผู้ชายหน้าไหนเข้าใกล้มึงด้วย ผมขมวดคิ้วเข้าหากันเพราะไม่เข้าใจในคำพูดของมัน มันจะพูดอะไรวะ มันพูดเหมือนกำลังหึงผมอยู่เลย กูไม่เข้าใจ และด้วยความไม่เข้าใจทำให้ผมเอ่ยถามออกไป ไอ้ไนท์มันขยี้หัวตัวเองแรงๆอย่างหงุดหงิด ก่อนจะพยายามสงบสติอารมณ์ที่กำลังหงุดหงิดอยู่ตอนนี้ กูก็กำลังหมายความว่า กูหึงมึงอยู่ไง ไอ้ไนท์พูดช้าๆชัดๆให้ผมได้ยินเต็มๆสองรูหู พอได้ยินมันพูดแบบนั้น ผมนิ่งค้างในทันที มัน มันหึงผม เนี่ยนะ ไอ้ไนท์ยกยิ้มพอใจกับท่าทางของผมที่นิ่งค้างไป ฮึ มึงอย่าเพิ่งนิ่งค้าง กูยังมีอะไรให้มึงตกใจมากกว่านี้อีก พูดจบ มึงก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบอะไรบางอย่างไม่รู้ออกมา กูตั้งใจสั่งทำให้มึงโดยเฉพาะเลยนะ กูกล่าวว่าพอมึงตื่นแล้ว กูจะให้มึงเลย แต่เสือกมีตัวมารมาขัดซะก่อน ผมมองการกระทำของไอ้ไนท์อย่างงงๆ มันจับมือซ้ายผมขึ้นมา ก่อนจะสวมแหวนใส่นิ้วนางข้างซ้าย ที่เขาว่าเป็นนิ้วที่มีเส้นเลือดตรงกับหัวใจ กูไม่ขอให้มึงยกโทษให้กู แต่ขอให้มึงกับลูกอยู่กับกูไปตลอดชีวิตได้ไหม มันถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มันทำให้น้ำตาผมไหลออกมาอย่างง่ายดาย แต่มึง มึงเกลียดกู ผมบอกมันด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เพราะกำลังกั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลลงมามากกว่า ใช่ ตอนแรกกูยอมรับว่ากูเกลียดมึง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ความรู้สึกกูเปลี่ยนไปแล้วว่ะ ไอ้ไนท์เว้นช่องว่างไว้ และยกมือหนาขึ้นมาจับแก้มผม พลางใช้นิ้วโป้งเกี่ยวเบาๆที่แก้ม และอีกมือก็จับมือข้างที่เพิ่งสวมแหวนให้ผม แล้วจ้องตากันอย่างสื่อความหมาย ก่อนไอ้ไนท์จะพูดคำพูดที่ทำให้น้ำตาผมไหลออกมามากกว่าเดิม กูรักมึงนะรีเจนต์ อยู่กับกูไปตลอดชีวิตได้ไหม พอมันพูดจบ ผมก็ปล่อยให้น้ำตามันไหลลงมาเต็มที่ ตอนนี้ผมมีแต่ความรู้สึกดีใจ ดีใจที่มันบอกรักผมเหมือนกับที่ผมรักมัน ผมโผล่เข้ากอดไอ้ไนท์เต็มวงแขน กู กูก็รักมึง พอผมบอกว่ารักมันจบ ไอ้ไนท์ก็กอดผมแน่นจนอากาศแทรกผ่านไม่ได้ กูก็รักมึงรีเจนต์ กูรักมึง ไอ้ไนท์มันบอกรักผมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำเสียงมันฟังดูสั่นๆเหมือนกำลังร้องไห้ ผมกับไอ้ไนท์นั่งกอดกันอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ จมอยู่กับความดีใจที่ได้รับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่าย รับรู้ถึงความอบอุ่นจากสัมผัสในอ้อมกอด และผมก็รับรู้ได้ว่าลูกกำลังมีความสุข เช่นเดียวกับผมและไอ้ไนท์ จบลงไปแล้วนะคะกับ อริ อี พี สิบเก้าและยี่สิบนะคะ ก็สองคลิปนี้อัดคนละช่วงเวลากันนะคะ เสียงมันก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ แต่มันก็ยังมีขึ้นจมูกอยู่ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่มีเสียงรบกวน ก็ บี ซี คงจะมาลงคลิปให้ช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าไงดีอะ บ้าน บี ซี ตอนนี้คนเยอะมาก แต่ บี ซี ก็จะพยายามหา เอ่อ เวลาว่างหรือเวลาเงียบๆมาอัดคลิปให้นะคะ เฮ้ย เอ๊ะ ตอนหน้านี่ตอนสุดท้ายจบแล้วนี่นะ ตายแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ บี ซี ด้วยนะคะ มีเพื่อนบอกเพื่อนต่อด้วยนะว่ามาฟังช่อง บี ซี Konnichiwa ด้วย บายจ้า
Christmas song. My neighbor.